ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິພາມາເກັບໝາກແຕງສຸກໄປເຮັດນ້ຳຫວານເດີ້ ນີ້ເດີ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນສວນຫຼັງບ້ານ ແຕງສຸກອັນນີ້ເດ້ ໝາກແຕງໄຮ່ເພິ່ນເວລາສຸກແລ້ວເพิ่นก็สิรูดออกจากขวนนี่โลด นี่ขวนเพิ่นรูดออกมาโลดได้นี่นะ นี่ นี่เหลืองอยู่ อันนี้ก็มันร้อนมีอันนั้นหน่อยหนึ่ง มีอ่าฮอยอันนั้นลวก แดดลวก ตอนว่าซุมนี้ก็ยังบ่ทันสุกนี่เด้ ยังบ่ทันหลุดออกจากขวนมันซ้ำนี่เด้ ยังยังติดอยู่ นี่มาจับเบิ่งอยู่ก็ยังหมากแตงไร่ใกล้สิสุกแล้วเดะนี่ สีหอมๆแหน่เด้ นี่เป็นหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สิเก็บไปเฮ็ดน้ำหวานได้หน่วยหนึ่ง นี่ก็เริ่มแหน่แล้วเด้ เหลืองแหน่แล้วเด้นี่นะ นี่แบบนี้ก็มีหลายแบบเติบปลูกปีนี้ หลายโหมดหลายแบบ หน่วยดำดำกำกำนี่เด้ อ่อนเพิ่นเป็นหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังบ่สุกนะ นี่หน่วยนี้ก็บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แนวนี้อีกก็อีกชนิดหนึ่ง จักหน่อยเพิ่นก็สุก นี่เด้ นี่ก็บักใหญ่ เออใกล้สิสุกแล้วแหละ เหลืองแหน่แล้วนะหน่อยหนึ่ง นี่ก็หอมแหน่แล้วเด้ หลังจากเก็บบักแตงมาแล้วก็เจียมน้ำตาล น้ำกะทิ แล้วก็ข้าวลอดซอง ปาดเบิ่งกันเด้อ อืม ปาดออกมาแล้วตอนนี้ก็สีงามๆอยู่เด้อ ใจเหลือง สีเขียวเอาแนวมันไว้ปีหน้าปลูกอีก งามๆเนาะ นี่ได้หน่วยหนึ่ง ปาดออกมาแล้ว อืม นี่ อืม มันบักแตง มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเบิดทุกผู้ทุกคน
Read.
นี่
これえな、なかびまそう。
อือหือน้ำมะพร้าว น้ำตาลใส่บ่วงหนึ่งก็พอ มันสิหวานหลาย กินก่อนจักคำ มันแข็งเปื่อยนี่เลย สิแซ่บๆ อืม
Yeah.
ยำแซ่บแซ่บ อืม
B Y.
ไป ไปก่อนเด้อ